สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของหุ้นอเมริกาดีบอกต่อนะครับ จากที่เคยเกริ่นไว้เนาะว่าผมเนี่ยจะมารีวิวนะครับ อีกหนึ่งเครื่องมือนะฮะที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าถึง พื้นฐานหุ้นนะครับ สุขภาพหุ้นรวมถึง ดูหุ้นแบบง่ายๆนะครับ ซึ่ง เครื่องมือนี้เนี่ยก็คือ Investing Pro นั่นเองนะครับ หลายคนที่มีประสบการณ์การใช้เว็บไซต์ Investing มาแล้วนะฮะก็น่าจะพอคุ้นหน้าคุ้นตานะฮะเว็บไซต์ในเวอร์ชันฟรีเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ ก็จะมีข่าวให้ดูนะฮะก็จะมี watch list ดัชนีฟิวเจอร์ปฏิทินเศรษฐกิจอะไรเหล่านั้นนะครับให้เพื่อนๆดูเนาะแต่เวอร์ชันฟรีเนี่ยมันก็จะไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกอะไรบางอย่างได้นะครับ และก็จะมีโฆษณานะฮะเด้งขึ้นมาอยู่ประจำสม่ำเสมอนะครับ และอย่างที่ผมเคยบอกไปนะว่าผมเนี่ยมีโอกาสได้ร่วมงานกับ Investing นะครับ ก็มีโอกาสได้ใช้งาน Investing Pro นะฮะก็ถือว่าค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะฮะแล้วก็ดูง่ายมากๆนะครับ ช่วยให้เราเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะฮะในการลงทุนนะครับ พร้อม ทำให้เราเนี่ยรู้ด้วยนะครับว่าหุ้นที่เรากำลังลงทุนอยู่นะณปัจจุบันเนี่ยพื้นฐานเป็นอย่างไรนะครับ under value over value หรือว่า fair value นะครับ และที่สำคัญนะเพื่อนๆมี watch list ให้ดูนะครับ มี indicator มีอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่เขารวบรวมมาให้เรานะครับ และที่สำคัญนะเพื่อน Investing เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มนะฮะที่ใช้กันทั่วโลกนะครับ และสามารถดูตลาดหุ้นได้แทบทั่วทั้งโลกเลยนะฮะ ดังนั้นนะครับเพื่อนๆไม่ว่าเพื่อนๆจะลงทุนในตลาดไทยนะฮะตลาดเวียดนาม ตลาดญี่ปุ่น ตลาดอเมริกา ตลาดอังกฤษ ตลาดยุโรปอะไรเหล่านี้นะครับ มีให้เพื่อนดูทั้งหมดเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยว ผมจะเข้าสู่หน้าตาของ Investing Pro ให้เพื่อนๆดู แล้วก็ค่อยๆรีวิวไปทีละฟังก์ชันแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่สนใจก็ลองดูนะฮะว่ามันตอบโจทย์เพื่อนๆหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวยังไงนะฮะผมมีโปรโมชั่นให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ท้ายคลิปนะ ถ้าดูแล้วมาจากช่องของหุ้นอเมริกาดีบอกต่อนะรับส่วนลดถึง 70%เลยนะครับ เดี๋ยวตามกันช่วงท้ายนะฮะ เมื่อเข้ามาถึงหน้าตาของ Investing Pro เพื่อนๆก็จะเจอหน้าตาเว็บประมาณนี้นะครับ สิ่งแรกเลยนะฮะเมนูแรกที่ผมกำลังพูดถึงก็คือเมนู Watch List นะครับเพื่อนๆ ก็ในนี้นะฮะก็เราสามารถสร้าง Watch List นะครับ เพื่อที่เราจะสามารถ track หุ้นเนาะบางคนอาจจะแบ่งเป็นตามตลาดนะแบ่งตาม Market Size หรือว่าจะแบ่งตามประเภทของหุ้นที่เราสนใจนะจะใส่พอร์ตของเราลงไปก็ได้นะครับ หรือจะใส่ watch list หุ้นที่เรากำลังเล็งๆอยู่ลงไปก็ได้นะครับ โดยเนี่ยใส่ได้เยอะมากๆเพื่อนๆแล้วก็ หน้าตาของเว็บไซต์นั้นเพื่อนเป็นภาษาไทยก็มีนะ เราสามารถมาเลือกเปลี่ยนภาษาได้ตรงนี้นะครับ เนี่ยอย่างที่ผมใช้อยู่นะก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ แต่เพื่อให้เราคุ้นเคยนะเพราะบางทีภาษาไทยเนี่ยศัพท์บางศัพท์นะมัน ค่อนข้างจะเข้าใจยากนิดนึงนะผมจะขอใช้เป็นภาษาอังกฤษละกันนะครับ นะพอเข้ามาเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพื่อนๆก็จะนะหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับสำหรับใครถนัดภาษาไหนก็ลองเลือกดูนะฮะอย่างเนี้ยผมลองใส่ให้เพื่อนๆยกตัวอย่างให้ดูเนาะผมใส่ watch list อย่าง AMD แล้วก็ Qualcomm เข้าไปนะสิ่งที่เว็บไซต์จะรวบรวมให้เรานะเพื่อนเราจะเห็นง่ายมากๆเลยนะก็คืออันแรกราคาหุ้นเนาะอันที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Investing Pro เนี่ยเขาจะใช้ AI ในการวิเคราะห์นะฮะ มูลค่าในตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะเนี่ยก็จะบอกเลยนะฮะว่ามี upside นะครับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็ fair value ตอนนี้เนี่ยอยู่ในระดับไหนนะฮะ under value fair หรือว่า over value นะครับรวมถึง มี analyst นะฮะหรือว่านักวิเคราะห์นะครับที่เขารวบรวมมาให้ด้วยนะฮะเนี่ยนักวิเคราะห์มองว่าหุ้น under value นะครับแต่ว่า AI เนี่ยบอกว่าอยู่ในโซน fair value นะฮะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะว่าจะเลือกเชื่อนักวิเคราะห์ที่เป็นคนจริงๆ หรือว่าจะเลือกเชื่อ AI นะและที่สำคัญนะเพื่อนๆก็ เนี่ยบอกสุขภาพหุ้นด้วยนะครับเนี่ย สุขภาพหุ้นในตอนนี้นะฮะอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะฮะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะเนี่ยอย่าง Qualcomm เนี่ยถูกประเมินได้เกณฑ์ที่ดีมากกว่า AMD นิดหน่อยนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะเพื่อนๆสามารถใส่ลงมาเป็น 10 นะครับแล้วก็ดูแบบภาพรวมได้เลยนะซึ่งผมว่ามันสะดวกมากๆนะไม่ให้เราเนี่ยไปดูทีละตัวทีละตัวทีละตัวเสียเวลานะดูทีเดียวได้เลยนะหรือจะดูเป็นรายหัวข้อก็ได้นะดูในเชิงของความเสี่ยงนะฮะก็จะมีค่าต่างๆให้เราได้รู้เนาะมีในส่วนของ return นะฮะหรือว่าผลตอบแทนย้อนหลังนะครับเนี่ยเพื่อนๆสามารถเปรียบเทียบดูได้เลยนะฮะ1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปีนะฮะมียาวไปจนถึง 10 ปีนะครับเนี่ยก็รวบรวมมาให้นะครับ efficiency นะฮะมี projection นะครับมีสุขภาพนะฮะจะบอกเป็นรายหัวข้อเลยนะฮะก็คือ cash flow เป็นยังไงนะฮะเนี่ยอย่าง cash flow เนี่ย Qualcomm เนี่ยก็จะสุขภาพดีกว่า AMD นั่นเองนะฮะเนี่ย growth health เนี่ยเป็นยังไงนะสุขภาพการเติบโตนะครับ profit health ใครทำกำไรได้ดีกว่าเนี่ย Qualcomm ทำกำไรได้ดีกว่า ประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับเมนูแรกนะครับและที่สำคัญเพื่อนๆสามารถ เลือกมุมมองได้นะครับ แล้วก็จะ Export ออกมาเป็นไฟล์ Google Sheet ก็ได้นะฮะหรือ Excel ก็ได้นะครับสำหรับเอาไปทำงานต่อเนาะอันนี้ถือว่าสะดวกมากๆนะครับ และในส่วนของ currency เนาะตรงนี้ลืมบอกไปเมื่อกี้นะฮะจะดูเป็นสกุลเงินไหนก็ได้นะครับ จะดูเป็นสกุลเงิน US ก็ได้นะฮะสกุลเงินบาทก็ได้นะครับ ก็search สกุลเงินตรงนี้ได้เลยนะ อันนี้สะดวกมากๆนะครับเมนูถัดไปนะเพื่อนเมนูไอเดียนะซึ่งเมนูไอเดียตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัวอย่างนะครับ การลงทุนของนักลงทุนหรือว่ากองทุนชื่อดังมากมายนะฮะอย่างของ Warren Buffett เนี่ยนะฮะผมยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเนาะเข้ามาดูกองทุน Warren Buffett นะก็จะมี return ให้ดูเนาะย้อนหลังนะครับว่าเป็นยังไงยังไงนะฮะแหละ1ปี 3 ปี 5 ปีนะฮะเขาลงทุนเป็นยังไง holding ตอนนี้เนี่ยมีมูลค่าเป็นอย่างไรนะถือหุ้นอยู่กี่ตัวนะครับ QOQ turnover เป็นยังไงนะฮะ upside distribution นะมีหุ้นที่ถือให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อัปเดตแบบ real time นะเป็นอะไรที่สะดวกมากเลยนะ แล้วก็ อย่างของ Warren Buffett เนี่ยถือหุ้นแต่ละตัวเนี่ยสัดส่วนเท่าไหร่ก็มีให้เห็นเลยนะครับ แบ่งเป็นราย segment ให้ดูด้วยนะฮะละเอียดมากเลยนะฮะเนี่ยมี Feeling Tracker ด้วยนะครับ ปูนะฮะ ทำอะไรกับกองทุนของตัวเองเนี่ยก็ค่อนข้างเห็นชัดเนาะรวมถึงวิเคราะห์สุขภาพหุ้นแต่ละตัวที่ถือให้ด้วยอ่ะเพื่อนๆโหดปะล่ะนะฮะโหดมากนะฮะซึ่งถือว่า ค่อนข้างละเอียดมากๆเลยนะฮะ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปซื้อ Data มาจากตลาดหลักทรัพย์ของประเทศนั้นๆเนาะอย่างของอเมริกาเนี่ยเขาก็ซื้อมานะฮะจากตลาดของอเมริกาเนาะไม่ว่าจะเป็นตลาด NASDAQ หรือตลาด S&P นะแล้วก็มีการอัปเดตแบบ real time นะฮะดังนั้นนะครับมั่นใจได้ว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ย มันมีความถูกต้องแม่นยำนะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะนำไปวิเคราะห์ต่อได้นะครับในมุมมองนักลงทุนแบบเรานะฮะ อันนี้ยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเนาะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเดี๋ยวเราไปที่เมนูถัดไปเลยละกันนะครับ ในส่วนเมนูถัดไปนะฮะก็จะเป็น Profit AI นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น สิ่งที่ AI นะครับ แนะนำ strategy ให้กับเรานะเพื่อนๆเนี่ยอย่าง strategy ที่เขามีมาให้นะครับก็จะให้ดูเนาะก็ในส่วนของกลุ่มนี้นะก็จะเป็นหุ้นที่เอาชนะ S&P 500 ได้เราก็กดเข้าไปดูเราก็จะเห็นเลยนะว่ามีหุ้นตัวไหนที่ทำผลตอบแทนได้ดีกว่า S&P 500 บ้างนะครับเนี่ย ในกลุ่มดาวโจนส์ก็มีนะฮะหุ้นกลุ่ม Mid Cap ก็มีนะฮะกลุ่ม Top Value Stock ก็มีนะฮะ Best of Warren Buffett ก็มีนะฮะหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ5กลุ่มนะครับประมาณนี้นะเพื่อนๆ ก็ มันก็ไม่เชิง strategy เนาะมันเป็นการจัดหมวดหมู่มากกว่านะฮะผมลองคลิกให้เพื่อนๆดูนิดหน่อยนะฮะซึ่งณวันที่ทำคลิปนั้นเพื่อนเนี่ยก็จะเห็นนะฮะว่าเนี่ยถ้าเทียบกับ S&P 500 เนาะแล้วก็ดู กลุ่มนี้เนี่ยเทียบย้อนหลัง 10 ปีเนี่ยก็จะเห็นว่าเนี่ย SP 20 เนี่ยบวกไปถึง 1,000% ฮะในขณะที่ S&P 500 เนี่ยบวกประมาณ 300 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับซึ่งรายชื่อหุ้นเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านขวามือเนาะเพื่อนๆอันนี้ผมให้เพื่อนๆดูแบบได้ฟรีเลยนะฮะซึ่งมันก็จะมีการเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกอยู่เรื่อยๆเนาะแล้วแต่ว่าเขาอัปเดตอะไรยังไงนะฮะแต่ณเวลานี้นะครับวันที่ผมทำคลิปเนี่ยเพื่อนๆเอาโพยไปได้เลยนะก็จะมีอย่าง ADM เนาะมี CDNS นะครับ CCL นะฮะหุ้น Ford นะครับเนี่ย KLAC Lam Lilly Nvidia Regional นะฮะ Exxon เนี่ย Biogen นะครับเนี่ยก็หลายๆตัว Fortinet Tesla ก็เป็นหุ้นคุ้นเคยที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ PE ratio ก็จะอยู่ทางด้านหลังเนาะเพื่อนๆนะครับก็ นะเนี่ย Sharpe ratio นะครับความเสี่ยงเป็นระดับกลางเนาะก็ทำให้เราเนี่ยสามารถดูได้เลยนะครับเนี่ย สามารถคลิกดูพื้นฐานหุ้นจากตรงนี้ได้นะครับและแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงนะฮะเนี่ยเขามีการเอาตัวไหนออกเอาตัวไหนเข้าเนี่ยมันก็จะเห็นแบบเรียลไทม์เลยนะครับเพื่อนๆถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ portfolio นะฮะ ก็ดูคล้ายๆกับหน้าแรกได้เหมือนกันนะดูสุขภาพได้นะครับ ดู profit health อะไรต่างๆ พวกนี้ได้หมดเลยนะฮะ เพื่อนจะดูตามหัวข้อก็ได้นะครับ market overview แบบนี้ก็ได้นะฮะเนี่ยจะเห็นว่า ADM เนี่ย under value อยู่เนาะเนี่ย CDNS fair value อะไรพวกเนี้ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยแล้วก็มีข้อมูลอธิบายให้ด้วยนะฮะหากเพื่อนๆดูภาษาอังกฤษแล้วอาจจะเข้าใจยากนะครับ ก็ปรับเป็นภาษาไทยก็ได้ง่ายมากๆนะฮะถือว่าใช้ได้เลยนะมันทำให้เราเนี่ยเข้าถึงข้อมูลพื้นฐานของหุ้นเหล่านี้เนี่ยได้ดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้การตัดสินใจของเราเนี่ยคมมากขึ้นนะฮะนะพูดกันมา 3 หัวข้อแล้วนะ ไปสู่หัวข้อถัดไปนะฮะหัวข้อ Screener นะฮะสำหรับหัวข้อนี้นะเพื่อนๆก็ทำให้เราเนี่ยสามารถสกรีนได้นะฮะเราต้องการ Market Size เท่าไหร่นะครับ เราต้องการdividend yield ไหมนะฮะเราต้องการ เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงเท่าไหร่นะระบุ sector ได้นะครับ ก็คือเป็นการสกรีนหุ้นคร่าวๆนะฮะก็คิดว่าหลายๆ คนก็อาจจะเคยใช้ฟังก์ชันนี้จากหลาย ๆ เว็บมานะครับเนี่ยเพื่อนๆให้ดูคร่าวๆเนาะอย่าง McDonald's ตัวนี้เนี่ยสุขภาพโดยรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ และถ้าเรามาดู Cash Flow ดีหรือเปล่านะ Cash Flow ก็ดีนะฮะ Growth ก็ดีนะครับ Profit เนี่ย excellent เลยนะเพื่อนๆ แล้วก็จุดอ่อนคืออะไรนะฮะเนี่ยก็จะบอกจุดอ่อนด้วยนะครับของหุ้นแต่ละตัวนะฮะก็เมนูนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนเมนูถัดไปนะฮะเป็น Data Explorer นะครับ ก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้นะครับ ด้วยคำศัพท์เหล่านี้นะเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆอยากได้คำค้นหาหรือว่าคำกรองแบบไหนนะก็มาคลิกดูได้เลยนะ อยากได้ Fair Value นะครับที่คัดโดย Investing Pro นะก็ดูได้นะครับ ดู 1 week return นะ ดู price per book นะครับเนี่ยดู total debt นะดูอะไรเหล่านี้นะเพื่อนๆเนี่ยซึ่งมันมีคำให้ค้นหาเยอะมากนะฮะกดให้เพื่อนๆดูสัก 1 อันนะครับpopular นะครับ จะดูในส่วนของdividend yield แล้วกันนะฮะลองคลิกไปที่ dividend yield นะฮะเนี่ยเพื่อนๆเขาก็จะแสดงให้เราออกมานะฮะเนี่ยเพื่อนๆก็ประมาณนี้เลยนะฮะซึ่งคำแต่ละคำเนี่ยเราสามารถใช้ค้นหานะครับ และเมนูถัดไปนะเพื่อนๆก็คือเมนู charts นะครับ ซึ่ง chart เหล่านี้เนี่ยเราสามารถ add หุ้นเข้ามาได้นะเพื่อนๆแล้วสมมุติว่าผมอยากจะดูหุ้นนะครับ Apple แล้วกันนะฮะผมอยากได้อะไรบ้างฮะอยากได้ราคานะครับเนี่ยผมก็ติ๊กราคาก็จะโชว์ราคาขึ้นมานะฮะผมอยากได้ dividend yield นะฮะเนี่ยเพื่อนๆก็จะโชว์ dividend yield ขึ้นมานะฮะทำให้เราวิเคราะห์กราฟง่ายมากๆนะเพื่อนๆเนี่ย dividend yield ก็คือเส้นสีเขียวเนาะแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยก็คือเส้นสีฟ้านะฮะในขณะที่ราคาหุ้นขึ้นนะครับ dividend yield เนี่ยก็จะปรับตัวลดลงเนาะทำให้เราดูได้ง่ายขึ้นนะเอา dividend yield ออกนะครับเอา revenue บ้างนะดู revenue ของ Apple เป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ย revenue ก็จะเห็นว่าค่อนข้างในอดีตนี่โตดีมากนะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ย revenue ของ Apple เนี่ยค่อนข้างทรงๆนะฮะและมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลงด้วยนะ อะไรแบบนี้เพื่อนๆมันง่ายมากเลยนะ ซึ่งเมนูต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมีเยอะมากเลยนะ มีหนี้มี PE มี price per book นะฮะ มี PEG นะมี market size ให้ดูด้วยนะครับเนี่ยดีมากนะเพื่อนๆ เนี่ย ถ้าไม่เอานะครับ ก็จะมีหัวข้อแบ่งย่อยๆๆๆให้เราได้ดูอีกนะครับ มี forecast ด้วยนะฮะ earning อะไรเหล่านี้นะครับ มีทั้งหมดเลยนะครับ และแน่นอนนะเพื่อนๆเขามีเวอร์ชันนะครับ mobile ด้วยนะครับ ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะ สามารถใช้งานได้ทั้งในมือถือแล้วก็ใน iPad นะครับ นะฮะเนี่ยก็เมนูแรกเนาะก็ investing ทั่วไปนะครับ เพื่อนๆ คนไหนเคยใช้ก็จะรู้อยู่แล้ว อันแรกก็จะเป็นในเรื่องของตลาดต่างๆนะครับ มีดัชนีเนาะ มีฟิวเจอร์นะครับ ใช้ดูตลาดล่วงหน้านะครับ มีหุ้นให้เราได้ดูนะครับเนี่ย หุ้นของอเมริกานะ เลือกตลาดได้นะฮะเนี่ย มีหลากหลายตลาดเลยนะครับ เนี่ยในมือถือก็สะดวกดีเหมือนกันนะฮะ เมนูที่2ครับ เอาไว้ดูข่าวนะครับ มีข่าวอะไรเด่นๆฮะ เนี่ย มีเป็นภาษาไทยด้วยนะฮะ ข่าวเด่นนะครับ เนี่ยเวอร์ชัน Pro นะฮะ ก็จะเข้าถึงข่าวเด่นนะครับเพื่อน อันนี้เราสามารถกรองตลาดได้ด้วยนะฮะ สมมุติเราสนใจแค่ตลาดอเมริกาหรือตลาดไทยนะเราก็กรองได้นะครับ แล้วก็มีข่าวยอดนิยมนะฮะ มีในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเงินต่างๆ โภคภัณฑ์ตลาดหุ้น Forex เศรษฐกิจอะไรมีหมดเลยนะฮะ และที่สำคัญนะฮะ ที่เราดูในคอมพิวเตอร์เมื่อกี้นะครับ เมื่อมาอยู่ในเวอร์ชันมือถือก็มีเช่นเดียวกันนะเพื่อนๆเนี่ย ก็ดูง่ายนะครับ อย่าง AMD เมื่อกี้เนาะ Fair Value นะครับ ราคา Upside ต่างๆ ก็โชว์เนาะ นักวิเคราะห์มองยังไงนะครับเนี่ย แล้วก็มีให้ดูนะฮะ เนี่ยมี Profix นะครับที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนาะ Profix นะครับ ก็มีหมดเหมือนกันครับ ตลาดเคลื่อนไหวนะ หุ้นที่บวกมากสุดนะครับ หุ้นที่ under value อยู่นะฮะ หุ้นที่เคลื่อนไหวนะครับ เนี่ยเพื่อนๆ หุ้น winner หุ้น loser นะครับ52 week high 52 week low มีหมดนะฮะ pre market อะไรต่างๆ เป็นยังไงนะครับ มีหมดนะในเมนูนี้นะครับ แล้วก็ watch list นะเนี่ยเพื่อนๆ สามารถดูได้อย่าง watch list ผมใส่เข้าไป ผมเอาพอร์ตของผมเข้ามาใส่นะมันก็จะโชว์ประมาณนี้นะครับเนี่ย ก็จะโชว์ประมาณนี้ เราก็จะเห็นเลยนะครับ pre market หุ้นบวกหุ้นลบนะครับ ต่อวันบวกลบเท่าไหร่นะเดี๋ยว ประมาณกลางๆเดือนธันวานะ เดี๋ยวผมจะมาสรุปพอร์ตของผมให้ดูอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวถึงตอนนั้นนะก็น่าจะได้เห็นกันสำหรับวิธีการสมัครนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ทีนี้เรามาดูราคากันหน่อยนะว่ามันคุ้มที่เราจะจ่ายเพื่อเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้นะครับ เข้าถึงตลาดหุ้นได้ทั่วโลกนะครับ รวมถึงบทวิเคราะห์ข่าวเศรษฐกิจอะไรต่างๆ เหล่านี้เนาะเขาก็รวบรวมขึ้นมาอยู่ในเว็บไซต์เดียวนะฮะมันจะคุ้มหรือเปล่าที่เราจะเสียตังค์ให้กับเขานะครับ ซึ่ง ก็ผมได้โปรโมชั่นนะฮะจาก Investing.com นะฮะถ้าเพื่อนๆมาจากช่องผมนะรับส่วนลดถึง 70%เลยนะครับ ซึ่งราคาเพื่อนเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูในส่วนของราคานะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจแรกก็คือแพ็กเกจ Pro นะฮะแพ็กเกจที่ 2 ก็คือ Pro Plus นะฮะก็อันเนี้ยค่อนข้างยอดนิยมเลยนะเพื่อนๆสำหรับใครที่จะสมัครสมาชิกนะครับ2แพ็กเกจนี้แตกต่างกันอย่างไรนะฮะก็เข้าถึงข้อมูลแบบเชิงลึกคล้ายๆกันนะฮะแต่แพ็กเกจ Pro Plus เนี่ยจะเข้าถึงข้อมูลได้เยอะมากกว่าแพ็กเกจ Pro นั่นเองนะครับ เพื่อนๆลองดูตามนี้ได้เลย Pro Plus นะครับเพื่อนๆก็จะได้เพิ่มเติมมาก็คือเครื่องมือกรองหุ้นนะครับ งบย้อนหลัง 10 ปีเนาะซึ่งอันนี้อาจจะไม่ถึง 10 ปีนะครับ เข้าถึงตัวชี้วัดปัจจัยพื้นฐานนะกว่า 1,200 รายการเนาะสามารถ Export ไฟล์ได้อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะ Export เป็น Google Sheet หรือว่า Excel ออกมาได้นะครับเนี่ยมี widget เงินปันผลให้ดูนะครับ widget กำไรมีกราฟปัจจัยพื้นฐานฮะก็เรียกได้ว่าฟังก์ชัน Pro Plus เนี่ยจะเข้าถึงข้อมูลได้ทั้งหมดนะแต่ Pro เนี่ยจะเข้าถึงได้แค่บางส่วนนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะ Unlimit เนาะในการเข้าถึงนะก็แพ็กเกจ Pro Plus ก็น่าจะคุ้มกว่านะครับ ก็ราคาก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆเราลองกดแพ็กเกจนี้ดูนะครับ กดสมัครสมาชิกนะฮะพอสมัครสมาชิกเข้ามานะเพื่อนเขาจะให้เราจ่ายเงินครับได้2รูปแบบนะครับ รวมถึงจ่ายผ่านบัตรเครดิตได้นะฮะก็จะมีแบบ Google Pay นะฮะแล้วก็มี PayPal นะครับ หรือใครที่มีบัตรเครดิตนะฮะก็เชื่อมผ่านบัตรเครดิต Visa Mastercard แล้วก็ Amex ได้เลยนะครับ ในส่วนของราคาเนี่ยถ้าสมัครแบบรายปีถ้าไม่มีโปรโมชั่นนะเพื่อนๆเนี่ยราคามันก็จะประมาณ 9888 ต่อปีนะฮะซึ่งถือว่าค่อนข้างแรงเลยนะฮะในการเข้าถึงตลาดทั่วโลกได้แบบนี้นะฮะแต่หากว่ามาจากช่องผมเนาะ จะกดลิงก์ก็ได้นะครับ หรือจะใส่ USAD ก็ได้นะเพื่อนๆเนี่ยมันก็จะลดไปนะครับ เนี่ย 5,000 กว่าบาทเลยนะจะเหลือราคาอยู่ที่ประมาณ 3,955 บาทนะครับ ต่อ 1 ปีนะเพื่อน ถ้าเอา 3,955 หาร 12 นะก็จะเฉลี่ยอยู่แค่เดือนละไม่กี่บาทเองนะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงหน้าจอนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสมัครใจแล้วกันเพื่อนๆ ใครที่อยากจะเข้าถึงการวิเคราะห์ข้อมูลหุ้น ตลาดทั่วโลกเนาะ ใครที่เป็นมือโปรนะลงทุนในหลาย ๆ ตลาดนะครับ หรือลงทุนในตลาดเดียวนะไม่ว่าจะเป็นตลาดอเมริกาหรือตลาดไทยนะฮะ ถ้าอยากได้ข้อมูลเชิงลึกที่มีการอัปเดตมาแบบเรียลไทม์นะครับ และมีนักวิเคราะห์คอยบอกให้เรานะว่าหุ้นที่เรากำลังสนใจหรือหุ้นที่เรากำลังลงทุนอยู่นั้นน่ะ มันมีมูลค่าเป็นอย่างไรนะครับ เหมาะไหมที่จะเข้าตอนนี้นะครับ หรือว่าควรจะรอไปก่อนนะ รวมถึงเพื่อนๆสามารถเข้าถึงข้อมูลหุ้นใหม่ๆนะที่เขาคอยจะอัปเดตมาให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้อย่าง สม่ำเสมอนั่นเองนะครับ ก็เอามาฝากกันนะเพื่อนๆ หากใครที่สนใจเนี่ยก็ลองพิจารณาดูนะครับ หรือหากใครที่ยังอาจจะติดขัดในเรื่องของงบประมาณนะฮะก็ สามารถเก็บเว็บไซต์นี้นะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไปก่อนก็ได้นะฮะแล้วเราพร้อมวันไหนนะก็ค่อยมาสมัครนะอันนี้ไม่ว่ากันนะครับ แต่เวอร์ชันฟรีที่เขาใช้งานอยู่นะฮะก็มีคุณสมบัติเพียงพอแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะตามข่าวจากเวอร์ชันฟรีก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เอามาเป็น option เนาะสำหรับ เพื่อนๆที่จะลงทุนในระยะยาวนะ หรือใครที่เป็นสายเทรดก็น่าจะตอบโจทย์นะครับ